คุณผู้ชมนะคะ
เออ
จากข่าวนี้เราไปยินดีดีกว่า
จ้
ใช่ค่ะ
คุณปอย
า
ตรีชฎานะคะ สดๆร้อนๆนะคะ เป็นภาพที่คนในวงการบันเทิงแบบว่าโอ้โหเข้าไปคอมเมนต์แล้วก็ชื่นชมกันเยอะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
คุณปอย ตรีชฎานะคะ ฉลองหมั้นกับแฟนหนุ่มคุณโอ๊คไปเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ภาพ
เออ
นี่
นี้นะคะ
โอเรนเตนแบงคอกค่ะวัน
ค่
โอ้โหคุณผู้ช
นี้เลย
ะ
มมันหวานชื่นมื่นมีแต่ความสุขนะคะ
อืม
สวยเนาะ
เพื่อนพ้องในวงการบันเทิงพี่น้องโอ้โหไปกันเยอะมากเลยค่ะ แล้วเขาแต่งเป็นธีมแบบผู้ดีอังกฤษอ่ะโอ้
ค่ะ มีหมวกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วมันเป็น moment ที่แบบน่ารักจริง ๆ คือแบบ ง่ายเรียบหรูอ่ะดูดีพูดภาษาแบบวัยรุ่นเลยคือดูแพงอ่ะ
ค่ะ อบอุ่น ใช่
อ๋อ
คุณผู้ชมและที่สำคัญค่ะมันมีช็อตเด็ดด้วย
คุณ
ค่ะ
อืม
ช็อตที่เขาพูดความในใจที่คุณปอยเขาพูดถึงแฟนเขาคุณโอ๊คเนี่ยค่ะ
อยากฟังอยากฟัง
เออ
มันเพราะพริ้งมันกินใจมากไปฟังกันหน่อยค่ะ
สิ่งที่พี่โอ๊คพูดเนี่ยเป็นคนที่มีเหตุผลแล้วก็ทำให้ปอยรู้สึกว่า คนคนนี้คือคำตอบของชีวิตปอยโชคดีมากโชคดีกว่าผู้หญิงที่ได้แต่งงานกับเจ้าชายอีกปอยขอบคุณพี่โอ๊คที่ พี่โอ๊ครักปอยแล้วก็ทำทุกอย่างให้ปอยปอยไม่ปอยถ้าปอยจะต้องไม่ว่าจากเป็นหรือจากตายจากพี่โอ๊คก็ปอยไม่เสียดายชีวิตที่มีที่เกิดมาแล้วค่ะ
ก็จะ รักปอย ตลอดไป
โอ
พี่แจ๊ค้
โอ
ยดีใจกับปอยด้วยแล้วเมื่อสักครู่ก่อนเข้าสตูใช่ไหมคะพี่ก็แต่งงานกับแม่หลินแหละพูดได้ช่างแต่งหน้าที่สนิทกับน้องปอยก็โทรศัพท์ยกหู
๊ย ค่ะ อืมนะ ค่ะ อืม
รู้สึกเซนซิทีฟ
ยินดีด้วยนะคะ น้องปอยบอกว่าอันนี้แค่ฉลองมั่นนะคะ
แต่กลับกลายเป็นสิ่งที่พี่โอ๊คพูดเนี่ยเป็น
ค่ะ
แต่งจริงๆวันที่
คนที่มีเหตุผลแล้วก็
1 มีนาคมค่ะ
อืม
ทำให้ปอยรู้สึกว่า
แล้วก็ฝากบอกนิดนึง
คนคนนี้
ค่ะ
แฟนชื่อจริงชื่อพี่โอ๊คบรรลุ
คือคำตอบของ
อ๋
อืม
แต่ว่าตามสื่อจะเขียนโอ๊คภัควาหมดเลยอันนี้นางฝากแจ้งมานะคะ
อ อ๋อค่ะ
แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะ
อืม
ที่แสดงความยินดีผ่านบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะนี่คอมเมนต์คงยินดีเยอะแยะเพราะว่าเพื่อนดาราไปเยอะมาก แล้วก็แต่งเป็นแบบว่าโอ้โหธีมแบบผู้ดีอังกฤษอย่างที่บอกนะพี่
อืม
ใช่
ค่ะ
กาละแมนะคะ พี่ตายณัฐพลเนี่ยแพนเค้กก็ไปกับพี่หมีด้วยนะคะ
จัดเต็ม อืม อืม
ใช่ค่ะ
ป้าตือก็ไป
โอ้นะงานใหญ่
เดี๋ยวรอดูว่าชุดบ้าบ่ายะหยาเจ้าสาวที่แบบว่าบรรจง
เนาะ
ค่ะ
ในการเลือกเครื่องประดับนะคะเจ้าสาวแบบชุดพื้นถิ่นของจังหวัดภูเก็ตเนี่ยคุณปอย
มันเป็นของใต้ ค่ะ
ตรีชฎาจะสวยขนาดไหนรอติดตาม1
ยอด
ค่ะ
มีนาคม
โอ
โอ๊ยยินดีด้วยจริงๆนะค
้ย
ใช่ค่ะ
ะ
ค่ะ